วันนี้เสนอนิยายเสียงเรื่อง เสียงหอนในคืนฝน สายฝนเทกระหน่ำลงมาบนผืนป่า เสียงฟ้าร้องคำรามดังก้องไปทั่ว ท่ามกลางความมืดมิด นายพรานหนุ่มนามว่าเพชรกำลังนั่งส่องสัตว์อยู่บนห้างสูง สายตาของเขามุ่งมั่นจ้องมองไปยังที่ไกลลิบ หวังจะได้พบกับสัตว์ป่าตัวใดตัวหนึ่ง ทันใดนั้น เสียงตะโกนโหวกเหวกโวยวายดังมาจากทางหมู่บ้าน เพชรผ่อนคลายท่าทาง ลุกขึ้นยืนและเงี่ยงหูฟัง เสียงตะโกนนั้นมาจากทอง เพื่อนบ้านของเขา
เพชร เพชร รีบกลับมาบ้านเร็ว เมียแกเจ็บท้องใกล้คลอดแล้ว
ทองตะโกนสุดเสียง เพชรรู้สึกใจเต้นรัวด้วยความกังวล ภรรยาของเขามะลิกำลังตั้งท้องอ่อนๆ เขาคิดไม่ถึงว่าเธอจะคลอดก่อนกำหนด เขาเก็บปืนและอุปกรณ์ล่าสัตว์ รีบวิ่งลงจากห้างมุ่งหน้ากลับบ้าน ระหว่างทางเพชรรู้สึกเอะใจ เสียงร้องของทองฟังดูแปลกๆ ราวกับว่าไม่ใช่เสียงของทอง ทันใดนั้นเพชรก็หยุดชะงัก เขามองเห็นเงาดำขนาดใหญ่ยืนอยู่ตรงหน้า ท่าทางของมันดูน่ากลัว ดวงตาสีเหลืองจ้าจ้องมองมาที่เขาด้วยความโหดร้าย เพชรรู้สึกขนลุกซู่ เขาจำได้ทันทีว่านี่คือเสือสมิงสัตว์ร้ายในตำนานที่เล่าขานกันว่าจะแปลงร่างเป็นมนุษย์เพื่อลวงเหยื่อ
เจ้า คือเสือสมิง
เพชรร้องด้วยความตกใจ เสือสมิงหัวเราะเสียงดัง
ใช่แล้ว ข้าคือเสือสมิง และข้าก็มาเพื่อเมียของเจ้า
เพชรรู้สึกโกรธแค้น เขาจะไม่มีวันยอมให้เสือสมิงทำร้ายมะลิเด็ดขาด
ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำร้ายเมียของข้า
เพชรตะโกน
เจ้าจะทำอะไรข้าได้ ข้าคือเสือสมิง ข้ามีพลังมากกว่าเจ้ามาก
เสือสมิงขู่ เพชรรู้ว่าเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเสือสมิง แต่เขาก็ไม่มีทางเลือก เขาต้องต่อสู้เพื่อปกป้องครอบครัวของเขา เพชรคว้าปืนขึ้นมาเล็งไปที่เสือสมิง เสือสมิงหัวเราะเยาะ
ปืนของเจ้าไม่มีทางทำร้ายข้าได้
แต่เพชรไม่ได้ยิงปืน เขาใช้ปืนเป็นท่อนไม้ฟาดไปที่หัวเสือสมิง เสือสมิงร้องด้วยความเจ็บปวด มันพยายามจะโจมตีเพชร แต่เพชรก็หลบหลีกได้อย่างว่องไว เพชรต่อสู้กับเสือสมิงอย่างดุเดือด ในที่สุดเพชรก็หาโอกาสแทงมีดเข้าที่อกของเสือสมิง เสือสมิงร้องคำรามด้วยความเจ็บปวดและล้มลงสิ้นใจ เพชรรู้สึกโล่งใจ เขาได้ปกป้องครอบครัวของเขาไว้ได้สำเร็จ เขารีบวิ่งกลับไปที่บ้านและพบกับมะลิที่กำลังคลอดลูกอยู่ ด้วยความช่วยเหลือจากหมอตำแย มะลิคลอดลูกชายตัวน้อยออกมาอย่างปลอดภัย เพชรรู้สึกมีความสุขที่สุดในชีวิต เขารู้ว่าเขาได้ทำหน้าที่ของสามีและพ่อได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตั้งแต่นั้นมา เรื่องราวของเพชรและเสือสมิงก็ถูกเล่าขานกันไปทั่วหมู่บ้าน ผู้คนต่างยกย่องเพชรในฐานะวีรบุรุษผู้กล้าหาญที่ต่อสู้กับเสือสมิงเพื่อปกป้องครอบครัว